สวัสดีครับพวกเราดาวดินวันนี้ก็ อยู่ที่ถนนดินสอ ข้างๆกับลานคนเมืองนะครับวันนี้ก็มาร่วมกับพี่น้องประชาชนทั้ง ทั้งประเทศที่มาประท้วงการประชุมเอเปกนะครับสองพันยี่สิบสอง เนื่องด้วยว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีส่วนร่วมกับประชาชนแล้วมันก็ จะทำให้พี่น้อง โดยเฉพาะในภาคอีสานเนี่ยได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการที่จะทำให้เกิดพื้นที่การปลูกอ้อยมากขึ้นในภาคอีสานนะครับทั่วทั้งภาคอีสานจะมีโรงงานน้ำตาลมีโรงงานไฟฟ้าชีวมวลนะครับหรือการจะเป็นการขายคาร์บอนเครดิตของประเทศไทยนะครับ พื้นที่ ประชาชนอีกมากมายจะจะต้องถูก ไล่ที่เพื่อนำพื้นที่ไปขายเป็นคาร์บอนเครดิตให้กับต่างต่างประเทศนะครับที่เขา แล้วก็จะมีการลงทุนโดยเฉพาะเหมืองแร่ ต่างๆที่มาจากเมืองจีนนะครับพี่น้องป่าไม้ที่ดินพี่น้องที่ ทำประมง ชายฝั่งทางภาคใต้นะครับ จะได้รับผลกระทบมากมายจากการประชุมเอเปกครั้งนี้นะครับเนื่องจากเป็นการประชุมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้วก็คือมันไม่มีส่วนร่วมกับประชาชน เพราะไม่มีส่วนร่วมกับประชาชนแล้วก็ เรามาเพื่อบอกว่าประชาชนเราไม่ได้ต้องการอะไรเราต้องการการมีส่วนร่วมตามระบอบประชาธิปไตยเนื่องจากผู้คุณตกลงทางการค้ากันเนี่ยการเปิดเขตการค้าเสรีเนี่ยแล้วพี่น้องประชาชนได้รับการเดือดได้รับความเดือดร้อนนะครับ ซึ่ง ก็จะเป็นก็จะเป็นแค่กลุ่มทุนขนาดใหญ่ชนชั้นนำในสังคมไทยบางคนที่ได้ผลประโยชน์จากการประชุมครั้งนี้นะครับซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็จะมีประยุทธ์ นะครับเป็นประธานเขาเรียกว่าคณะ บี ซี จี นะครับ ซึ่ง ก็ลองคิดดูให้ประยุทธ์เป็นประธานนั่งเจรจาเรื่องเศรษฐกิจนะครับอันนี้อันที่หนึ่งทำไมประยุทธ์ถึงเป็นประธาน บี ซี จี ก็เพราะว่า กลุ่มทุนต่างๆที่เข้าไปเป็นคณะทำงานเนี่ยมีแต่ทุนขนาดใหญ่ทั้งนั้นเลยทั้ง บริษัทโรงงานน้ำตาลเจ้าของ เจ้าของโรงปูนขนาดใหญ่ของประเทศไทยนะครับหรือบริษัท ค้าปลีก ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยหรือ บริษัทสร้างเหมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเหล่านี้นะครับ นั่งเป็นคณะกรรมการ บี ซี จี อยู่เรากำลังจะบอกว่าการประชุมเอเปกครั้งนี้เนี่ยประยุทธ์ทำเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มทุนเหล่านั้นเพื่อให้กลุ่มทุนเหล่านั้นสนับสนุนประยุทธ์ให้ไปอยู่ต่อ ให้สนับสนุนให้ประยุทธ์อยู่นั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนานๆแล้วกลุ่มทุนเหล่านี้ก็เข้ามากอบโกยผลประโยชน์จากพี่น้องประชาชน เราวันนี้เราก็มาร่วมแต่สิ่งที่เราได้ก็คือการปราบ การปราบจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างรุนแรงนะครับมีทั้งกระสุนยางแล้วก็ มีการทุบตีมีการใช้คำหยาบคายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทั้งวันนะครับ จนถึงกระทั่งมี มีน้องดาวดินของเราคนหนึ่งถูกยิงด้วยกระสุนยางเข้าที่เบ้าตานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหตุการณ์ไหนลองเล่าให้ฟัง
ก็การ การชุมนุมการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครั้งนี้นะครับเอ่อเรียกรวมๆคือคณะราษฎรหยุดเอเปกนะครับซึ่งมี ซึ่งเป็นการรวมตัวของพี่น้องนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวทางสังคม ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโครงการที่มันกำลังจะเอาไปประชุมในเอเปกนี้นะครับทั่วประเทศได้มารวมตัวกัน ในการแสดงสัญลักษณ์ในการเพื่อที่จะบอกว่าเอ้ย ประยุทธ์เนี่ยมันไม่มีความชอบธรรมในการในการเป็นผู้นำในการนำประชุมเอเปกแล้วก็โครงการต่างๆเนี่ยมันไม่มีส่วนร่วมและจะสร้างผลกระทบกับพี่น้อง ซึ่งโดยเหตุการณ์วันนี้นะครับตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าคือพี่น้องมารวมตัวกันที่ลานคนเมืองนะครับลานคนเมืองแล้วก็ได้มีการเคลื่อนขบวนเพื่อที่จะไป เป้าหมายคือจะไปศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์โดยผ่านทางถนนดินสอนะครับ ผ่านอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ พี่น้องเคลื่อนตัวเคลื่อนตัวไปได้เพียงแค่สองร้อยเมตรนะครับก็เจอ เจอตำรวจคอฝอกว่าหลายร้อยนายมาก ปิดทางเข้าปิดปิดตรงปากซอยทางเข้าถนนสองเลนไม่ให้พี่น้องออกไปออกไปตรงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับซึ่ง ขบวน การชุมนุมก็ดำเนินต่อไปมีการไฮปาร์คมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าไม่เอาไม่เอาเอเปกแล้วก็มีการสื่อสารถึงประเด็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยจากโครงการโครงการที่มันจะเอาไปประชุมในเอเปกนี้ครับแต่ว่าเหตุการณ์ความเลวร้ายความระยำตำบอลของตำรวจคอฝอที่มัน ลุแก่อำนาจเถลิงอำนาจคือ เกิดการสลายการชุมนุมขึ้น ถ้าผมนับไม่ผิดถึงสามครั้งนะครับ มีการสลายการชุมนุมถึงสามครั้งนะครับครั้งแรกในช่วงเช้า ครั้งแรกในช่วงเช้ามีการใช้กระสุนยาง มีการเข้ามายึดพื้นที่จาก โดยคอฝอนะครับมีการยิงกระสุนยางใส่ผู้ชุมนุมนะครับจนผู้ชุมนุมถูกจับไป นะครับมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากมายมีรอยมีรอยแผลรอยขีดข่วนมีการโดนทุบตีนะครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สอง ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ยังใช้รูปแบบเดิมคือการใช้กำลังใช้ความรุนแรงเข้ามาปราบพี่น้องที่ชุมนุมโดยสันติและสงบ โดยอยู่กับที่นะครับก็มีการใช้กระบองฟาดกระบองทุบตี มีการใช้กระสุนยางกระสุนยางไม่ได้ยิงลงพื้นนะครับยิงจ่อไปที่ตัว จ่อไปที่ตัวจ่อไปที่หน้าของของผู้ชุมนุมนะครับจนเกิดการจับกุมและมีการบาดเจ็บมากมาย และการสลายการชุมนุมครั้งที่สาม ทางคอฟอได้ยกระดับความรุนแรงในการสลายการชุมนุมเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะครับอันนี้ เหมือนที่พี่พบว่าไปตอนแรกว่ามีมีเพื่อนเรานะครับมีเพื่อนเราพายุดาวดิน นะครับโดนกระสุนยางยิงเข้าเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่
เดี๋ยวครับ เอ่อพายุดาวดินนะครับเอ่อโดน โดน ตำรวจคอฟอนะครับยิงกระสุนยางเข้าที่ลูกตา นะครับเอ่อดังที่เห็นภาพที่เราโพสต์ไปยิง จงใจยิงเข้าลูกตาเลือดอาบโชกเต็มหน้านะครับตอน ตอนนี้ก็ถูก ถูกจับยังถูกจับกุมโดนยิงเสร็จถูกจับกุมนะครับไปอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งตอนนี้เราก็ มีคนติดตามไปไปไปดูอาการตอนนี้นะครับอาการของพายุ ที่มี น้องๆทะลุฟ้าไปตามไปตามอาการที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ตอนนี้อาการพายุโคม่านะครับอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นะครับมีโอกาสตาบอดสูงนะครับจากการที่ตำรวจคอฟอยิงกระสุนยางเข้าที่เบ้าตา นะครับและมีคนโดนจับตอนนี้ประมาณราวๆยี่สิบห้าคนนะครับจากการชุมนุมโดยสันติครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นความความร้ายแรงความเลวร้ายของของตำรวจที่กระทำกับประชาชนที่มาชุมนุมโดยสันตินะครับ มีการใช้อาวุธปืนนะครับมีการใช้กระบองทุบตีนะครับ พี่น้องเราหลายคนแตก หัวแตกหน้าแตกนะครับถูกยิงเข้าเบ้าตามีคนขาหัก นะครับซึ่ง ความเลวร้ายความเลวร้ายครั้งนี้ถือว่า เป็นความ ผมไม่รู้จะพูดเป็นความเลวทรามของ ของของตำรวจที่ลุแก่อำนาจที่เถลิงอำนาจที่กระทำกับประชาชนโดยที่ไม่มองเห็นหัวประชาชนไม่เห็นประชาชน เป็นผู้เป็นคน มันกลายเป็นความบ้าคลั่งของของตำรวจควบคุมฝูงชนกลายเป็นความบ้าคลั่งที่อยากจะใช้ความรุนแรง ขนาดหัวหน้าเป็นภาพเลยเนาะหัวหน้าต้องออกต้องหัวหน้าไอ้หน่วยควบคุมฝูงชนต้องออกมาห้ามลูกน้องนะครับไม่รู้จิตใจจิตจิตจิตใจต้อง เลวทรามขนาดไหนที่ บ้าคลั่งทำร้ายผู้ทำร้ายคนได้ขนาดนี้นะครับหัวหน้ายังเอาไม่อยู่ ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงว่าฝึกควบคุมฝูงชนมา มากันยังไง นะครับ
จากเหตุการณ์ในวันนี้นะครับหมายถึงว่าการประท้วงของพี่น้อง ที่มาจากทั้งประเทศนะครับซึ่งส่วนใหญ่เป็นพี่น้องเกษตรกรเป็นพี่น้องชาวนาเพื่อที่จะมาบอกว่าการประชุมครั้งนี้จะสร้างผลกระทบอย่างไร นะครับให้ต่อพวกเขาแต่ว่ากลับถูกการปราบปรามอย่างรุนแรงนะครับเริ่มใช้กระสุนยางอย่าง อย่างบ้าคลั่งอย่าง คือ ต้องการให้การเกิดการบาดเจ็บเป็นเกิดขึ้นน่ะ ทั้งทั้งที่เป็นพี่น้องที่เป็นพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวประมงทั้งนั้นน่ะ แต่ก็ได้รับเหตุการณ์แบบนี้ดังนั้นเราจึงตอนนี้นะครับเรามีข้อเรียกร้อง ข้อที่หนึ่งนะครับ ให้ปล่อยตัวพี่น้องเราที่จับตัวไปนะครับยังไม่ทราบจำนวนว่ากี่คนที่แน่ชัดแต่ว่ามีพี่น้องทั้งพี่น้องชาวบ้านพี่น้อง สมัชชาคนจนพี่น้องมีนักกิจกรรม ราษฎรนะครับให้ปล่อยตัวพี่น้องเรา ในทันทีนะครับเพราะว่าเราชุมนุมประท้วงโดยสันตินะครับ ปราศจากอาวุธอย่างเปิดเผยนะครับแต่จับพวกเราไปทำไมนะครับอันที่สอง ทางรัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อกรณีมีผู้บาดเจ็บอย่างรุนแรงนะครับเนื่องจากเป็นการสลายการชุมนุมที่ผิดหลักต่อหลักสากลและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง การจะใช้กระสุนยางไม่แจ้งก่อน ไม่มีการแจ้งว่าจะใช้กระสุนยางก่อนและการวิถีการยิงกระสุนยางนั้นไม่ได้ยิงไปที่พื้นไม่ได้ยิงลงพื้นที่ต่ำ แต่ยิงเข้าเล็งเข้าที่หน้าเล็งเข้าที่หัวนะครับซึ่งได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะพายุเนี่ยพายุดาวดินก็ เข้าที่ตาเลยนะครับซึ่งไม่รู้ว่าอาการ เป็นยังไงตอนนี้ไม่รู้ว่าตาจะบอดหรือเปล่า ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงและเป็นการสลายการชุมนุมที่ผิดหลักสากลนะครับ รัฐบาลต้องรับผิดชอบต่อกรณีนี้นะครับแล้วเราก็จะดำเนินการให้รัฐบาลรับผิดชอบจนถึงที่สุดนะครับ ข้อเรียกร้องข้อสุดท้ายคือให้พี่น้องประชาชนนะครับ จับตาการ ประชุมเอเปกในครั้งนี้และจับตาผลกระทบหลังจากการประชุมเอเปกในครั้งนี้นะครับช่วยกันติดตามดูว่ากลุ่มทุนที่ประยุทธ์ไปเจรจาแทนนะครับ กลุ่มทุนเหล่านี้เป็นกลุ่มทุนที่สนับสนุนให้ประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อ แล้วให้พี่น้องประชาชนช่วยกันจับตาว่า ไอ้กลุ่มทุนเหล่านี้จะได้ผลประโยชน์อะไรบ้างหลังจากการประชุมเอเปกในครั้งนี้ แล้วมันจะสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนคนไทยขนาดไหนนะครับอันนี้คือสามข้อเรียกร้องของพวกเราณเวลานี้นะครับแล้วเรากำลังจะไป ดูพี่น้องทั้งที่อยู่ที่โรงพยาบาลและอยู่ที่สถานีตำรวจ